ขอคืนเงิน ขอคืนเงินแจ้งว่าของไม่ตรงกับรูปที่ เอ่อในระบบนะคะ ในระบบเป็นผ้าฉากนะคะ สีเขียวนะคะ สามคูณสี่นะคะ รู้สึกว่าน่าจะสั่งสามคูณสี่ไป ไม่ได้แจ้งรายละเอียดมานะคะ ว่าไม่ตรงตามรูปยังไงนะคะ แต่ว่าตัวนี้ทำให้ร้านเสียหายนะคะ แล้วกล่องก็เยิน ร้านเสียทุกอย่างนะคะ ไม่ใช่สั่งมาแล้วไม่พอใจหรืออะไรก็จะคืนแบบนี้ คุณต้องพิจารณาให้ดี อ่านรายละเอียดให้รอบคอบ เนี่ยค่ะ ผ้าสามคูณสี่นะคะ ผ้าฉากสีเขียว เดี๋ยวให้ดูเนื้อผ้าค่ะ แต่ว่าไม่ได้กางให้ดูนะ เพราะว่าผืนใหญ่มากนะคะ ไม่ได้กางให้ดูนะ เนี่ยไม่รู้เขาเปิดดูหรือยังเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้มีการเปิดออกมาเลยนะคะ เนี่ยเรา เนี่ยเราไม่อยากเปิดเลยนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดเลยอะเราไม่อยากเปิดเลยนะ เพราะเดี๋ยวนำมาค่าทันนำมาขายต่อหรืออะไรมันจะเป็นการเหมือนกับเปิดใช้งานไปแล้วอะผ้าเป็นผ้าเนื้อคอตตอนเลยนะคะ เนื้อคอตตอนนะเอาวางเลยเออปิดปิดเลยว่ะ